สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสาย EXP <laughs> เบิดแล้วสายฟรีค่อย วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 601 นะ อยู่กับสาย 39 สาย EXP สายนี่ก็ไอ้นี่ไอ้ ดันเวลกัน วันนี้เฮาก็ น่าสิจบที่เวล 45 เพราะว่าซื้อช้าไปมื้อหนึ่ง ผู้อื่นก็น่าสิเป็น 46 47 แล้ว อันนี้ตัวบัคเขา 47 48 ในปกติ ส่วนหลายก็สิ46คันผู้ใดเติมไอ้แพ็ค39คันเติมมื้อแรกเด้ ของข้อยเติมมื้อที่2มันก็เลย บ่ทันก็เลยได้แค่45ได้แค่เวล45ฟูบุกิ มา มื้อนี้เราก็จบที่เวล45คือกันมื้อนี้ตอนบ่าย3นี่ล่ะ ได้อีกอยู่เท่าไหร่นี่เดี๋ยวเบิ่งก่อน ได้อีกอยู่80 85 88เหลืออยู่93อีก100ก็ครบ นะมื้อนี้เราก็ซื้อจัดหนักจัดเต็มแล้วนี่ ซื้อฮอด152เทื่อพู้นแหล้วช่วงนี้ เก็บดันเด้เน้นดัน เน้นดันไว้ แล้วก็มี หยังล่ะ อ๋อนี่เราก็ซื้อแล้วนี่ไอ้ นี่360นี่เราซื้อเบิดแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ซื้ออันนี้อยู่ มี2แพ็คพู้นตัวอาวุธ เนาะ วันนี้เราก็อยู่อันดับที่ ไป500 <laughs> มันก็คือเล่นหลายแต่วะ ว่านะบ่ซุมข้อยบ่ได้อัดสุดเนาะ มาเบิ่งตัวบัคสายฟรีกัน ตัวบัคสายฟรีนี่ คิงหน่อยเวล42 EQ เวล43 EQ จีนอดงูมื้อเช้าเขาเจ้าได้งูกัน คิงหน่อยได้หยังได้นกไฟเอ้นกจิบเฟียง <laughs> ได้นกจิบเฟียง เป็นตัวจำกัดเนาะ ว่าคิงหน่อยได้หลายตัวอยู่ได้3ตัว1 2 3ข้อยก็ได้3ตัวแล้วนี่หว่า3ตัวข้อยเบิ่งมีตัวหยังแหน่ ซอมบี้ตัวจำกัด2 3 3ตัวซ้ำกัน วัคซีนกับภูริพิสมเนอร์ อันนี้คือทีมปกติเนาะ มันใส่นี่เป็น300,000 3ไอ้แสน130,000มันก็ไว้นี่ละ ครบคอ คันเฮาก็คันสิให้ดีก็ต้องได้พี่ดำมายืนตีธรรมดาก็สิได้เพิ่มลูกไฟอีก สำหรับคอไอ้ คอซอมบี้แมน เฮาก็ มา เอ้ย อู้ซื้อ 130,000ซ้ำกันกับข่อยเลยว่ะ คนเวล42กับ44โอ้จะตั้งจัดเต็มแท้ โอ้กิวยูกิวอัลติเมทตัวนี้ 2 3ของม่วง3อัน อัพดาวอัพตาอัพตานี่บ่ได้อัพเพราะว่า ของข่อยก็บ่อัพเด้คันโตใดมันสิใช้สั้นๆนี่ จีนอดนี่สิได้ใช้ยาวอยู่นี่จีนอด ซอมบี้แมนนี่ก็ว่าสิอัพ อยู่ บ่มีเบิดแล้ว ซอมบี้แมนข้อยก็อัพอันนี้ให้แล้วอันนี้ก็บ่ได้อัพนี่ ผู้ลีก็บ่ได้อัพหวานนี่อัพอยู่อัพโจมตีให้เพราะว่า เอาไว้ถ้าผ่านด่านฮีโร่ปีศาจ ใต้ดินนี่ก็บ่ได้อัพ ฮะเบิ่งของดอง ของดองก็นี่แหละสู้อย่างเดียวสู้มายิงง่ายเลย ตัวดำ40ใบ แล้วก็ มีหยังนี่ บ่มีหยัง มีการ์ดอัพดาวเหลืออยู่7อัน แล้วก็อ๋อนี่ไอ ตัวซุ่มแล้วก็อันนี้ ข้อวิจัย อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ ว่าสิเน็กที่จานคิงเลยว่ะ จานคิงคือ เอาเฮ็ดเอาไว้ละคักแต่ว่า39ใต้ดินแห้งอันนี้ของจานคิงนี่คิดว่านี่เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งทีมข่อยก่อน ก็สิประมาณนี้ละนะ เนคอเทียบคิงอะนะ คิงน้อยมาซิกแซก <laughs> 130,000มาเบิ่งดู ผู้ใดสิจวดกว่ากัน ชูบ ซอมบี้แมน บูดขึ้นมา เอาละบาดนี้ พลังขึ้นเตา อืด ตูม 340,000 ลม และนี่ระนาด <laughs> ยิงคืนมา ฟิวตูม 290,000อุ้ยบ่เป็นหยัง ตีธรรมดาไป เอาละบาดเอาหงลูกไฟ ฟิว ตูมเข้าไปหงลูกไฟ เอาละบาดนี้มีลูกไฟใส่ละชู้ ไปซอมบี้แมนสะบั้นแค้นยิงหน้าตูมหิวเลือดขึ้นมาอีก กองเนาะ ไป พลังขึ้นเตา ฟีด ตูมเข้าไป57,000กองเนาะเรียบร้อยอื้อชนะ <laughs> 300,000บ่ อีคิวสั่ง อีคิวนี่ก็ตัวบักนี่ก็บักโพดนี่ก็เลย สายฟรี มานี่อีคิวกันนะ อีคิวเพิ่นยืนไว้2ตัวเด้ เมดูซ่า ไป พูดขึ้นมาโอ้ยตัวเดียวก็พอละมั้งนี่ งูกินกล่องนี่ อสรพิษจู่โจมฟิว280,000อู้ตาย2ไป พลังขึ้นเตา ปู ตูมไป401,000โอ้โห อึดถึกทนขนาด <laughs> อึดถึกทนขนาด นะ บูดขึ้นมา ปอนเกนกิเอ้าเมดูซ่าก่อน ฟิว ชิวชิวชิวไปอู้ลมแล้วนี่นานเลย ซอมบี้แมนสะบันแขนขึ้นมาฟุบ ตูมเข้าไป กองอ้อเนาะตีธรรมดาไปโอ้จีนอดยิงเอ้าจีนอดว่าไม่ลูกไฟปะเนี่ย ตีธรรมดาไปก่อนเพิ่มลูกไฟ ไป พลังขึ้นเตา ปูด ตูมเข้าไป22,000โอ้ยเบาขนาด ถือสะบันแขนกันนะ ชูเข้าไปมา ซอมบี้แมนสะบันแขนบัดนี้ ฟุบยิงหน้าไปชุดตูม25,000ไปพลังขึ้นเตายิงหน้าไปอีก ฟูด ตูม22,000ตาย เฮ้ยเรียบร้อย <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ วันนี้มาตบอย่างเดียวไปแล้วครับ